ไม่เลยเหรอ
ไม่เคย จะไม่เคยเห็นชื่อผมอยู่บนหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ด้วยซ้ำ
โอ้
อ๋อเหรอ
เพราะว่าหน้าบันเทิงมันจะอยู่บนชั้นเดียวกับห้องทำงานคุณพ่อ
ค่ะค่ะ
อืม
เขาพูดเลยว่าแบบถ้ามันจะดังเดี๋ยวคนอื่นเขาก็เขียนมันเองแหละ
โอ้แปลกมาก
อืม
ค่ะ
เออเราไม่ได้สังเกตเนาะ
ใช่ไม่เคยสังเกตเลยแล้วไม่เคยรับรู้มุมนี้เลยเนาะ
อ๋อไม่ได้สังเกตเลย แล้วน้อยใจไหมคะถามทั้งที่น้อยใจแล้วเดี๋ยวคุณครูมารีบเขียนบรรยาย
คือบอกว่าถ้าเกิดอย่างในกรณีของคุณพ่อเราเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่าดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีด้วยซ้ำที่ไม่ใช่แบบเรามีของเราเองแล้วก็ต้องเขียนเชียร์กันส่งเสริม
อื ม
อืมอืม
กันไม่เอาของเราอะเราเป็นลูกเป็นหลานอะ
ค่ะค่ะ
พ่อเขาบอก
ไม่เลย
ไม่จำเป็นตัวเขาเองก็มีหลาน
อืม
แล้วทำไมเอาอำนาจหน้าที่ตัวเองในการที่จะต้องมาเขียนดันลูกตัวเองเพื่ออะไร
คุณพ่อเป๊ะมากจริง
แต่เขาก็ไม่เคยถึงขั้นขอให้เราหยุดหรือเลิกหรือออกจากวงการมาทำธุรกิจเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาเคยบอกว่า เราคิดว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนเราคิดว่ามันจะมีอะไรที่มันมั่นคงกว่านี้ไหมเราบอกมันทำได้พ่อมันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้
ๆค่ะ
คนที่อยู่ในวงการมาก่อนมันก็อยู่กันมาเรื่อยๆไอ้คนที่มันจะอยู่ต่อไม่ได้คือมันไม่ได้วางแผนนั่นเป็นความคาดหวังของเขา
ค่ะ มาโดยตลอด
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยบอกว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องทำ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไอ้การพิสูจน์ตัวเองหรือการหาจุดยืนเนี่ย มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ความรักกันบ้างดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะได้เวลา
จริงค่ะ
เพราะเราด้วยความเป็นที่เป็นผู้ชายที่นักกีฬาตัวสูง
แล้วค่ะ หุ่นดี
ใช่ฮอตไหมคะตั้งแต่สมัยวัยรุ่น
ไม่นะ
จริงเหรอ
ไม่เลยเหรอคะ
หุ่นขนาดนี้นะ
หน้าตาเราจะธรรมดานะเหมือนในแบบที่มันมีแต่รูปร่างเราเห็นคนหล่อมาเยอะ
อืม
เราอยู่ในวงการ
แต่เราก็เป็นพระเอกอ่ะเข้าใจไหมคือ
ใช่ใช่
ดังนั้นคือมันแยกออกเป็นว่าเราเป็นพระเอกเพราะหน้าตาหรือเราเป็นพระเอกเพราะความสามารถ
อืม
หรือเราเป็นพระเอกเพราะบุคลิกภาพเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวมันไม่ได้พิสูจน์ถึงความสำเร็จ
อืม
มันเลยไปกลายเป็นที่มาว่าเราก็ต้องพยายามพัฒนา
อืม
ศักยภาพในเรื่องของการแสดงของเราให้มันขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ในเรื่องของ ชีวิตดูเหมือนว่าเราเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะเข้มงวด
ครับ
เรื่องของความรักนะ ห้ามมีแฟนหรือเปล่าหรือว่าแบบมีได้เอ้ยเรื่องของผู้ชายได้เลยตามสบายลูกหรือแบบ
เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ก็ห่วงเพราะเขาเองก็มองว่า
จริงๆนะถ้ามองนะนั่นคือความเป็นคุณลูกคุณหนูในรูปแบบหนึ่งเพียงแต่ไม่ได้เป็นคุณหนูที่แบบว่ามีฟูกมารองรับมีแบบพรมปูแต่จริงๆนี่คือความ
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่
พยายาม
มีกรอบมีความกดดัน
ปกป้องในรูปหนึ่งในรูปแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
ซึ่งเราถึงบอกว่า ถ้ามันมากเกินไปมันจะทำให้เรา สูญเสียโอกาสหลายๆอย่าง
อืม
จนกระทั่งถึงแบบถึงขั้นที่เรียกว่าแบบอาจจะเป็นง่อยไปเลยก็ได้